ฝันเห็นไข่เน่า คนในครอบครัวจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ไม่หนักหนา ก่อนจะไปฟังทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่าเห็นไข่เน่า ทำนายฝันว่าคนในครอบครัวจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ไม่หนักหนา หวังจะมีลูกก็จะได้มีลูกสมหวัง ใหม่ก็ทำได้ดั่งใจ ช่วงนี้ระวังศัตรูคู่แข่งจ้องจะทำร้ายคุณอยู่นะ ดวงด้านความรัก หากคุณมีคู่รักคู่ครองอยู่แล้ว จะมีเรื่องห่างกันมากขึ้น คุณต้องเติมช่องว่างให้เต็มอย่าให้ขาด เดี๋ยวงานจะเข้าไม่รู้ตัว ช่วงนี้คุณต้องหนักแน่นให้มากๆ เพราะอาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรก เขาแรงจริงๆนะ คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณรักเขามากขนาดไหน สำหรับคนมีคู่เรื่องรักของคุณไม่ถือว่าราบรื่น มีงอน มีหึง มีหวง มีทะเลาะเบาะแว้ง เรียกว่าเป็นคู่ทรหดเลยก็ว่าได้ ดวงด้านการงานการเงิน งานพิเศษจะมีเข้ามาเรื่อยๆ จากงานเดิมๆ เพราะด้วยความสามารถและผลงานของคุณที่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง มีคนรอบข้างหวังจะพึ่งบัตรเครดิตของคุณ เพื่อรูดซื้อของชิ้นใหญ่ แล้วคุณจะตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คุณมีเกณฑ์ดีในด้านรายรับ หาง่ายจ่ายคล่อง เลขนำโชค สาม ห้า แปด เก้า เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หก ห้า ฝันเห็นไข่เน่าหลายฟอง ฝันว่าเห็นไข่เน่าหลายฟอง ทำนายฝันว่าการเสี่ยงโชคทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ จะทำของหายหรือสูญเสียของรัก ความใจร้อนใจเร็วจะพาคุณตกเหวได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณคิดทบทวนอีกสักนิด จะทำให้ถึงที่หมายสำเร็จได้ดั่งใจฝัน ดวงด้านความรัก คนมีแฟนระวังมีปากเสียงกัน ให้หาเวลาไปเที่ยวพักผ่อนตากอากาศกันบ้างก็คงจะดี เพื่อผ่อนคลายและเปลี่ยนบรรยากาศด้วย คนโสด ความรักของคุณกำลังก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ ดูท่าจะดีด้วยสิ อารมณ์ของคุณในช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมาก มักจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ดวงด้านการงานการเงิน การตัดสินใจของคุณจะมีคนกังขา เกิดเป็นประเด็นไม่จบง่ายๆ ให้ระวังการเผชิญหน้าให้ดี แต่มีดวงจะต้องขึ้นลงขึ้นศาล เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องคดีความ คุณมีเกณฑ์ดีในด้านรายรับรายจ่าย หาง่ายจ่ายคล่อง เลขนำโชค หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด สอง เก้า เก้า หนึ่ง แปด แปด สาม สอง หก เพื่อนๆเคยฝันเห็นไข่กันหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นไข่แบบไหนลักษณะอย่างไร มาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนที่ใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ